ช่วง Better to Know
ครับสาเหตุของสารเคมีเข้าตานะครับ สาเหตุหลักๆนะครับก็คือสาเหตุแรกนะครับคนไข้อาจจะได้รับสารเคมีนะครับกระเด็นเข้าตาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเช่นเราทำงานในโรงงานนะครับหรือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ในห้องเคมีนะครับก็คืออาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับสารเคมีกระเด็นเข้าตาได้โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับกับสาเหตุที่2ครับคนไข้อาจจะโดนทำร้ายร่างกายอย่างเช่นโดนน้ำกรดสาดครับผม สารเคมีส่วนใหญ่นะครับก็คือมี2ประเภทนะครับผมประเภทแรกนะครับเป็นประเภทที่เรียกว่ากรดนะครับแล้วก็ประเภทที่2นะครับเรียกว่าด่างนะครับในทางวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าเป็นเบสครับผมแล้วก็ความรุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ สารเคมีประเภทเบสหรือว่าด่างเนี่ยนะครับก็คือมีความรุนแรงมากกว่ากรดนะครับเนื่องจากมีฤทธิ์กัดกร่อนแล้วก็ทะลุทะลวงได้มากกว่ากรดนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารเคมีด้วยครับถ้าสารเคมีเข้มข้นมากนะครับก็คือมีฤทธิ์กัดกร่อนแล้วก็ทะลุทะลวงได้มากครับ เมื่อสารเคมีเข้าตานะครับอย่างแรกเลยคนไข้ก็คือจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับแล้วก็มีอาการระคายเคืองตาได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตามีการอักเสบบวมแดงได้นะครับถ้ารุนแรงมากๆก็อาจจะทำให้ตาบอดหรือว่ามองเห็นไม่ชัดได้ครับ ถ้าสารเคมีเข้าตานะครับไม่ว่าจะเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนะครับผมถ้าไม่ได้รับการล้างตาหรือว่าปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนะครับผมก็อาจจะทำให้ตาอักเสบมากนะครับผมอาจจะทำให้ตาดำหรือว่าตาขาวเนี่ยเกิดการอักเสบจนกระทั่งคนไข้มีตาบอดหรือว่าตามัวได้นะครับทำให้กระจกตานะครับหรือว่า ตาขาวนะครับเกิดการย่อยสลายกลายเป็นเนื้อเยื่อยุ่ยๆได้ครับผม ครับถ้าเจอคนไข้นะครับที่มีสารเคมีเข้าตานะครับให้รีบหา น้ำสะอาดนะครับมาล้างนะครับโดยเฉพาะ เป็นน้ำสะอาดล้างที่ตาโดยตรงนะครับผมใช้เวลาล้างเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีนะครับล้างที่ตามากๆนะครับแล้วก็ขณะที่ล้างตานะครับก็คือให้กรอกตาในน้ำเยอะๆนะครับเพื่อที่จะล้างนะครับความเข้มข้นนะครับแล้วก็ล้างสารนะครับที่อยู่ในตาออกไปให้หมดเท่าที่ได้ครับ ครับถ้าใช้น้ำนะครับที่สกปรกในการล้างตานะครับก็อาจจะทำให้มีอาการระคายเคืองตาได้มากขึ้นมีการบาดเจ็บของดวงตาตาขาวตาดำได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ระยะยาวอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนมีเกิดการติดเชื้อของตาได้ครับ ครับการป้องกันนะครับไม่ให้สารเคมีเข้าตานะครับ เนื่องจากถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นนักเคมีหรือว่าเราจำเป็นต้องทำงานนะครับกับสารเคมี เช่นทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แนะนำนะครับก่อนที่จะทำงานหรือว่าปฏิบัติงานนะครับ แนะนำให้ใส่หน้ากากหรือว่าใส่แว่นตาเพื่อป้องกันไม่ให้สารเคมีเข้าตาก่อนเสมอครับ
ช่วง Better to Know.